โอ้โห คุณครูหายไปไหนเนาะนักเรียนนอนหลับแล้วเนี่ย มีนักเรียนมีติดกิฟต์ด้วย
เอ้ยเดินแล้ว
อ่าฮะ ไหนนักเรียนนอนหลับเหรอ
คุณครูอยู่ไหนค่ะ
อ๋อคุณครูตื่นแล้วอ๋อนี่คุณครูเหรอคะเนี่ยคุณครูเหรอคะ
คุณครูอ่ะ
อ๋อคุณครูชื่ออะไรคะครูคะ
คุณครูชอบว่าไว้
อ๋อเหรอคะ และนักเรียนมีกี่คนคะคุณครูขา
มี หยี มี
คุณครูดุไหมคะ
ไม่รู้
แล้วคุณครูดื้อหรือเปล่าคะ
ไม่ดูหรอก
ไม่ดื้อหรอกอ๋อ คุณครูน่ารักใช่ไหมคะ
น่ารัก
อ๋อคุณครูใจดีไหมคะ
ใจดี
ใจดีอ๋อโอเคค่ะ แล้วคุณครูชื่ออะไรนะคะพูดใหม่ค่ะชื่ออะไรนะ
ชอบว่าไว้
อ๋อโอเคค่ะโอเคค่ะ
ชู เจ๊เจ๊ใหญ่
พี่เจเจไงเจเจชื่ออะไรอ่ะ ฮะ
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยเอาหลับอีกแล้วอ่ะคุณครูคนนี้นี่ เจเจคุณครูหลับอีกแล้วอ่ะ หลับอีกแล้วคุณครูคนนี้ทำไมชอบนอนจังเลยแฮะ คุณครูขี้เกียจจริงๆเลยแฮะหลับอีกแล้วอ่ะ
ไม่ต้อง
อะไรไม่ต้องไม่
มาด้วยติดตัง
เอาไม่พูดติดอ่างใครพูดติดอ่างอ่ะ ฮะ ใครพูดติดอ่างอ่ะ
No no
no no ตัวเองพูดติดอ่างเปล่า ใช่หรือเปล่าอ่ะ อ่านอะไรอ่ะน่ะ อ่านอะไรคะ
อ่านน่าสนใจ
อ่านหนังสือไงอ๋อ
อ่านน่าอยู่
อ๋อพรุ่งนี้จะสอบเหรอคะ
เจ็บ
ลองท่อง ABC ให้ฟังหน่อยเร็วๆ
เอ้ย birthday to you.
Happy birthday to you
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
โอ้เก่งจังเลยโอ้โห ไหนท่อง ABC ให้ฟังหน่อยคุณครูคะ
Happy birthday
A B C D ให้ฟังหน่อยสิครูคะ
to you.
ครู
Happy birthday
ท่อง A B C D ให้ฟังหน่อยเร็วๆ
to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
คุณครูท่อง A B C D ให้ฟังหน่อยเร็วๆไม่งั้นจะล้างจมูกคุณครูนะ เร็วๆ A B C ให้ฟังหน่อยเร็วๆ
Happy birthday to you.
No ไม่เอา A B C แล้วอะเอา
Happy birthday to you.